สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ใช้เวทีในสภาผู้แทนราษฎร ตอบโต้พรรคเพื่อไทยนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าบิ๊กตู่รู้ทันเพื่อไทยฉวยโอกาสหาเสียง สวนเดือดยุคท่านโกงไม่เห็นพูดสักคำ เริ่มต้นอย่างนี้ครับมีรายงานว่าภายหลังจากที่สสจากพรรคการเมืองฝ่ายค้านได้อภิปรายโจมตีรัฐบาลโดยเฉพาะเจาะจงมุ่งเป้าไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นการอภิปรายในประเด็นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องการเอื้อประโยชน์ให้กับคนใกล้ชิด เรื่องการบริหารราชการผิดพลาดล้มเหลวเศรษฐกิจตกต่ำและปัญหาสังคมตามมาอย่างมากมาย การอภิปรายดำเนินไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกาพลเอกประยุทธ์ได้ลุกขึ้น แล้วก็ชี้แจง โดยพลเอกประยุทธ์บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย รัฐบาลทำมาทั้งหมดแล้วนะครับ แต่มันยังไม่เกิดขึ้นและฝ่ายค้านก็นำเอามาพูดตีกิน เวลาที่รัฐบาลพูด กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงก็ไม่ยอมฟังกัน เพราะฉะนั้นนโยบายของท่านเนี่ย ก็ขอให้ทำนะครับถ้าเกิดว่าท่านได้เป็นรัฐบาลขอให้ทำนะครับ เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ การที่เอาผมไปโยงกับญาติคนนั้นคนนี้ผมก็คือผมครับคือครอบครัวของผมผมไม่เคยไปเอื้อประโยชน์ให้กับใครขอให้ไปตรวจสอบนะครับ สมัยพวกท่านเป็นรัฐบาลเนี่ยทุจริต ไม่เห็นพูดกันสักคำต่อไปนี้จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงต่อไปผมไม่อยากจะทำให้เสียบรรยากาศ เพิ่งจะผ่านห้วงเวลาแห่งวันวาเลนไทน์มาเพราะฉะนั้น ไม่อยากจะทำให้เสียอารมณ์เรื่องดีๆก็รับไว้ครับหลายเรื่องไม่ตรงไม่ถูกต้องก็ต้องให้ฝ่ายรัฐบาลเขาชี้แจงบ้าง ผมเตรียมข้อมูลชี้แจงเอาไว้แล้วนะครับแต่ต้องดูเวลาที่เหมาะสมด้วย ผมต้องหยุดไว้บ้างเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ท่านก็จะฉวยโอกาสตรงนี้ หาเสียงของท่านไปขอให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามมารยาทนะครับเป็นไปตามกติกาของสภาคนเรามันต้องมีมารยาทสิครับ หลายอย่างเป็นปัญหาในเชิงบริหารและปัญหากฎหมายผมไม่เคยปล่อยปละละเว้น การที่มาพูดในนี้สื่อให้ภายนอกได้ยินก็กลายเป็นว่าทำให้คนนี้ผิดไปแล้วคนนั้นถูกไปแล้ว ขอให้ท่านเคารพกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับ ไม่อยากจะให้อำนาจฝ่ายนิติบัญญัติไปก้าวล่วงอำนาจฝ่ายบริหารมากเกินไปมันคนละอำนาจกัน หน้าที่ของแต่ละคนผมไม่ว่านะครับถ้าเกิดท่านจะค้าน แต่การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมันเป็นของฝ่ายบริหารเขาถ้าไม่ดีก็ร้องทุกข์กล่าวโทษมาสิครับ ไม่ใช่มาพูดติติงเสียหายแบบนี้ผมรับไม่ได้ครับ